เอส วัน วันฮะ ไม่มีคายฮะวันฮะ อ้าว ตายแล้วคุณพระช่วย กล้วยทอดแปดหวีมณีเก้าเด้ง แปดเด้งน่าจะไม่พอฮะ เป็นกระสงไซส์สวยเลยฮะ งงไปที เห็นกัดนุ่มๆนึกว่า กัดแล้วก็เงียบหายไปก็นึกว่ามันคายฮะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้คายฮะ โอ้ นี่ฮะ เป็นกระสงหรือฮะ โอ้ดูตัวสวยเลย ดูฮะ นุ่มๆเลยฮะกระสง นี่ฮะ ใบใบมันเรียกปลาออกมาฮะ กบยาง เอส วัน ฮะกบยาง เอส วัน byโคราชาฮะ ดูฮะดูใบ ใบวิเศษฮะนั่นนะแก แกคิดขึ้นมาเองฮะว่ามันต้องเป็นทรงแบบนี้ฮะแล้วมันจะเรียกปลาออกมากัดแบบนี้ฮะเป็นกระสงครับ กบยาง เอส วัน กับ กระสงไซส์สวยๆนะฮะตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้ นะฮะหมายก็ อย่างนี้เลย สวยงามตามท้องพระโรงฮะ กบยาง เอส วัน byโคราชาเยี่ยมนะครับ